มีคำถามว่าแล้วเซรั่มทั้งสองตัวนี้นะคะ เซรั่มไม่เหมือนกันนะคะ นี่ขวดใหญ่นี่ขวดเล็กนะคะ เซรั่มช่วยอะไรได้บ้างนะคะ มาดูว่าช่วยอะไรได้บ้างนะคะ เรื่องที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือทำให้คนที่มีผิวห้อยหย่อนยานไม่กระชับ มีริ้วรอยนะคะริ้วเช่นริ้วรอยหน้าผากริ้วรอยร่องแก้มขมับยุบนะคะ หรือว่ามีกรอบหน้าที่แบบ ไม่เป็นกรอบหน้าห้อยอะค่ะ คนอายุมากส่วนใหญ่ก็จะแบบห้อยนะคะ ตัวนี้จะช่วยยกกระชับนะคะทำให้ผิวไม่หย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวที่ฝ่ออย่างอย่างบางคนนี่เหี่ยวเลยนะคะอายุยี่สามสิบกว่า มีลูกค้าบางคนอายุสามสิบกว่าเองแต่เหี่ยวมากเลยนะคะ เขาเรียกว่าผิวฝ่อนะคะ ก็เซรั่มก็จะช่วยทำให้ฟู ผิวฟูเด้งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ส่วนคนที่เป็นริ้วรอยร่องลึกอย่างอย่างร่องแก้มนะคะ ใต้ตานะคะ หรือว่าคิ้วตกนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเติมเต็มริ้วรอยร่องลึก เช่นร่องแก้ม รอยหน้าผากย่นคิ้วขมวดนะคะ แล้วก็ริ้วรอยมุมปากที่ตกนะคะ แล้วก็ริ้วรอยรอบดวงตาพวกตีนกา หรือว่าใต้ตาลึกนะคะ ก็จะช่วยด้วยนะคะตัวนี้ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น บางคนบอกว่าผิวแห้งใช้ได้ไหม ตัวนี้ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น เพราะว่าเนื้อเซรั่มเนี่ยจะจะแบบซึมเร็วมาก แล้วก็ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวมากด้วยนะคะ จะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้ผิวอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใช้เซรั่มตัวนี้เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เหมือนกับมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาไม่แห้งนะคะ คนที่มีรูขุมขนใหญ่นะคะ เซรั่มตัวนี้ก็จะช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลงนะคะ ก็จะเห็นว่าผิวเนียนขึ้นหลังจากที่ใช้แล้วนะคะ ก็จะรู้สึกเหมือนกับผิวเด็กเลยนะคะ ใช้ต่อเนื่องกัน สาม เดือนเคลมเลยนะคะว่าอีลาสตินจะเท่ากับคนอายุ ยี่สิบ ต้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถ สั่งซื้อได้นะคะ มีทั้งตัวขนาดจริงแล้วก็ขนาดทดลองนะคะ ก็ ประสิทธิภาพขนาดนี้ราคาไม่แพงนะคะ แต่ทำให้หน้าของเราแพงได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สั่งเลยค่ะ